โอเคครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยครับ วันนี้เราไปอยู่กับการเดินเกมอันดับ1 top โลกฮีโร่ฟันนะครับผมน้องๆ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆเพราะชอบเล่นฟันไง ชื่อของเขาเนี่ย โอ้โห เห็นแล้วก็อยากเอาหัวหม่งโลกให้ตุยไปเลยนะ <laughs> อ่านไม่ออกนะครับผมใครอ่านออกสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับเพื่อนๆโอเคครับ ดาวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 67 ดาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซีซั่นทั้งหมดของเขากันบ้างดีกว่านะครับผมว่าเท่าไหร่สำหรับซีซั่นทั้งหมดของเขาครับผมเล่นไปแล้ว 10,504 แมตช์ครับอัตราชนะอยู่ที่ 58.7%กันเลยทีเดียวครับ ส่วนซีซั่นปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเล่นไปแล้ว 113 แมตช์ครับอัตราชนะสูงถึง 90.3%กันเลยทีเดียวครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยและพร้อมแล้วไปลุยกัน
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports
ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับ โปรโมชั่นใหม่ Mobile Legends เพชรมากขึ้นจ่ายถูกลงสูงสุดคือ 30%ใช้เพียงแค่ UID และเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน
จากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire ROV Valorant และเกมอื่นๆ อีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า แอดไลน์หา termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ของ top โลกครับผมอันดับ1ฟันครับจะมีมอสครับมอสโค แล้วก็มีมาทิดา มีโซเวียตครับแล้วก็มีดิสเลียครับฝั่งตรงข้ามนี่ก็มีตัวตึงหลายตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคาเมล่านะครับผมหรือจะเป็นเซซิเลียนครับ มาแล้วครับผมเปิดเกมมาครับผมในตำแหน่ง jungler นะครับสำหรับฟันครับหลายๆคนนะครับผมก็เลือกที่จะมาเล่นในตำแหน่ง jungler กันเยอะนะครับผมในซีซั่นที่ 36 นะครับเพราะว่ามันสามารถดึงประสิทธิภาพฟันออกมาได้ในช่วงต้นเกมนะครับผมในการออ fight ทีมครับหรือว่าออ kill ศัตรูนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนทองหรือเลน EXP นะครับผมถ้าเล่นเป็นฟันฝ่าย jungler เนี่ยจะมีโอกาสที่จะวิ่งไล่ kill ศัตรูได้สูงแล้วก็จะมีโอกาสที่จะเกิดได้เร็วด้วยนะครับผมมันดีกว่ายืนในเลน EXP เยอะนะผมการันตีนะสำหรับการเล่นฟันนะครับปกติแล้ว rank สูงๆหรือว่าดาวเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นตำแหน่ง jungler กันนะครับผมส่วนดาวน้อยๆเนี่ยจะชอบเล่นไปยืนในเลน EXP กันนะครับผมและจังหวะนี้ครับผมโหดไปเรื่อยๆครับ ตีลูคัสนี่เหมือนกับนิ่มเลยนะครับผมน้องๆครับแล้วก็พยายามที่จะตีเซฟิเลียนนะครับแต่เซฟิเลียนพยายามที่จะ skill แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม โอ้โหดูครับนี่ คือตัวเปิดประเด็นคือมาทิดาเลยนะครับผมนะไปพร้อมกับมาทิดานี่มีโอกาสได้ kill สูงแน่ๆนะครับเพราะว่ารอยตามกันไปนี่ฟันนี่ตีหัวทีขี้แตกนะครับผมบอกให้นะคือแม่งเอากระบองตีหัวทีแม่งเจ็บมากครับผมเต่าตัวแรกนะผมในนาทีที่4ครับ น่าจะได้เต่าเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้ครับ สวยครับผมนะได้สังหารเต่าเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูการเดินเกมของเขานะครับผมในการวิ่งออเรนบนนะครับผมออเรน EXP ครับแล้วจะมีการวิ่งเข้าตัดบามาแล้วมาทิดาเหมือนจะเอา buff ฝั่งตรงข้ามนะครับผมแต่ว่าฟันแยกตัวออกมาฟาร์มก่อนครับ เพราะว่า buff ฟ้าได้แตกไปแล้วนะครับผมน้องๆ จะเห็นกันได้ชัดนะครับผมว่าหลังจากที่ All Lane EXP เสร็จนะครับผมก็โยกลงมากลางครับเคลียร์เลนกลางครับแล้วก็โยกเข้าป่าครับส่วนตัวอื่นๆนะครับผมที่อยู่ในทีมนะครับผมก็จะโยกโซนไปครับไปหาโซนเลนทองครับแต่ว่าตอนนี้มาทิตนี่สอยป้อมที่2ป้อมบนแบบ CC e-sport ไปเลยครับ ต้องเดินฉีกออกมาเลนกลางครับสำหรับฟันครับ น่าจะมาเคลียร์เลนก่อนนะครับผมแต่ว่าเลนบนนี่จะไม่มีใครขึ้นไปดูจริงๆเหรอ คิดว่าป้อมกลางน่าจะได้เช่นกันนะครับเพราะว่าฟันนี่ตีป้อมเร็วมากครับนี่ขนาดตัวเดียวนะเพื่อนๆตัวเดียวยังตีเร็วขนาดนี้นะป้อมเนี่ยถ้า3ตัวจะเร็วขนาดไหนครับอ้าวแล้ว combo ผิดแบบนี้ครับ ulti มาอุ้ยแต่ว่ายังสะบัดแล้วตีไปหนึ่งทีดูเกือบตุยไปเลยครับสำหรับมาทีครับแรงจัดแล้วตีได้ทีตุยแน่นอนครับตีเรียบร้อยครับโอ้ยแล้วลูคัสมาแบบนี้ครับผมปากระบองหนีออกมาได้ครับ คือจะ kill ฟันเนี่ยผมบอกเลยว่า kill ยากนะครับเพราะว่า skill การหลบหลีกมันเยอะนะครับเพื่อนๆนี่ครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปากระบองเนี่ยนะครับผมลูคัสกลายร่างเป็นคนและน่าจะไม่โหดนะครับผมแล้วโดนมอสตันติดกำแพงแบบนี้แล้วฟันตีฟรีสปอร์ตครับไล่หัวใจกันเลยทีเดียวครับเก็บลูคัสมาได้พยายามจะเอาคาเมล่าและคาเมล่าโอ้โหถ้าเป็นมาทิดาได้ kill ไปครับ โอ้โห นี่คือการเดินเกมครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่าทีม top โลกเขาเดินซ้อนกันดีด้วยนะครับเห็นได้ชัดนะครับว่า เวลาฟันเดินถอยมาเนี่ยนะครับผมมอสลงมาทิดาตามโซเวียตมาครับเห็นไหมนะครับผมมันเป็นอะไรที่ไวมากแล้วเหมือนจะโอ้ยแล้วตีป้อมแล้วตีมาทิตแล้วมาทิตโดนเรียบร้อยครับ มาทิตมันเดินไม่ได้นะครับผมเหมือนจะโดน หยุดชะงักชั่วขนาดนะครับผมน่าจะเป็นมอสปา skill stun หรือเปล่านะครับไม่งั้นจังหวะตะกี้มาทิดาน่าจะ skill 2สะบัดหลบฟรีๆได้นะครับผมนะ เต่าตัวที่2ครับในนาทีที่6นะ น่าจะเป็นของฟันแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าคามิล่า patch เนี่ยนะครับผมถ้าเล่นดีๆเนี่ยโกงมากๆครับเพราะว่าเวลาผมลง5เนี่ยเจอบ่อยมากครับ แล้วผมเนี่ยนะครับผมทีมผมนะครับผมทีมปัจจุบันที่เล่นกันอยู่เนี่ยคือแบบว่าเวลาเจอกับคามิล่าทีไรนะครับผมเล่นยากทุกทีนะครับเพราะว่าโดน skill แชร์ลูกโซ่มันนี่แหละนะครับผมคือพอโดน skill คามิล่า skill ulti มันเนี่ยนะครับผมในการแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับผมมีทั้งโดน stun บ้างนะครับผมโดนนี่นั่นบ้างโดน skill บ้างคือมันโดนตัวหนึ่งแล้วมันไปแชร์ damage โดนทุกตัวนั่นแหละนะครับผมต้องระวังจุดๆนี้เลยนะผมในการ all fight ครับ แต่ว่าฟันก็พยายามฟาร์มนะครับผมรูปแบบเกมได้เปรียบสูงแล้วนะครับผมนะพยายามไล่เคลียร์ creep ไล่เคลียร์เลยนะครับเหมือนจะไม่ได้รีบจบนะ เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วนะครับผม 18-8 นะถือว่า score kill นี่น่าจะนำห่างอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็เรื่องป้อมนี่ก็ได้เปรียบสูงมากๆนะครับ เพราะว่าไถไปถึงป้อม2หมดไปถึง2ป้อมแล้วนะครับผมแล้วก็ป้อมล่างตอนนี้กำลังไถไปอีก1ป้อมนะ เอาแล้วผมจะจบยังไงครับผมจะจบเกมเร็วเลยหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้ครับเลือดน้อยแบบนี้สำหรับคาเมล่าแล้ว ฟันตีหัวเข้าไปแล้วตีเจ็บเหลือเกินนี่ครับผมคือความแรงแต่คาเมล่าเปิดแก้แค้นยังเอาตัวเองรอดได้อยู่ครับลูคาสกลายร่างเป็นหมาป่าแต่ก็ไม่สามารถที่จะออกมาปะทะได้ครับถ้าออกมาตัวเดียวนี่บอกเลยว่ามีสิ้นชีพแน่นอนนะครับผมนะ ฟันใช้เป็น skill หนึ่งนะครับผมในการล่อ skill ของฝั่งตรงข้ามครับแต่ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับผม เพราะว่าต้องโถมอย่างเดียวนะครับผมหรือว่าต้องรอหลอดครับถ้าได้หลอดแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะ โถมแล้วก็จบได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า item หรือการเงินเนี่ยนะครับผมของทีม top โลกอันดับหนึ่งเนี่ยฟันเนี่ยก็คือเขาน่าจะนำสูงพอสมควรนะครับผม12 kill นะครับผมถ้าตีเป็นเงินเนี่ยนะครับผมก็น่าจะนำห่างอยู่ประมาณ 2-3 พันเหรียญเลยนะครับผมตอนนี้นะก็น่าจะนำห่างแล้วเหมือนจะออกเป็นกรงเล็บแห่งหันได้แล้วด้วยครับผมทีนี้ก็จะดูดรวดแรงขึ้นครับ ulti มาแล้วก็ฟาดไปหนึ่งทีแล้วดูครับเจ็บเหลือเกินนะเราพยายามชุลมุนกันตรงขาป้อมแล้วแต่โดนเรียบร้อยครับโอ้ยโดนทั้งมาทิตนะครับผมโดนทั้ง skill แบบลูคัสกระบงกระเด็นนะครับผมคือนี่แหละนะผมฟันเนี่ย ถ้ามันจะแพ้เนี่ยมันจะแพ้พวก skill ฟรีๆนะครับผมอย่างเช่นมันไม่สามารถที่จะแบบว่าทำอะไรศัตรูได้เหมือนมันออก damage ไม่ได้นะครับผมคือถ้าเกิดจะหยุดฟันจริงๆอ่ะต้องเอาตัวฟรีๆมาแบบเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่เป็นแบบฟรีๆที่มี damage นะอย่างเช่นลูคัสแบบเนี้ยนะครับผม หรือว่าเป็นมอสแบบเนี้ยนะครับผมในการดันติดวงติดกำแพงนะครับเพราะว่าฟันเนี่ยเวลามันเปิดแยกร่างเงานะครับผมมันก็จะสามารถทำให้มอสโคฟเนี่ยนะครับผมมันสามารถที่จะดีดศัตรูนะครับผมติด stun ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะไปโดนตัวปลอมของมันอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ติด stun อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ตัวปลอมของฟันเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆแต่ที่เพื่อนๆเห็นว่ามันถึกมันอยู่ในช่วงชุลมุนแล้วแบบร่างมุงร่างปลอมมันไม่ตุยสักทีก็รูปแบบเกมมันนำครับมันก็เลยจะเป็นสไตล์แบบนั้นนะครับผมแต่ถ้ารูปแบบเกมไม่นำเนี่ยร่างปลอมฟันเนี่ยโดนแบบพวกตัว damage แบบอย่างเช่นนักยิงหรือว่าเวทอย่างเงี้ยนะครับผมโดนแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะสำหรับร่างปลอมนะครับผมถ้าของมันแบบพอๆกันหรือของมันไม่ได้นำจนเกินไปเนี่ย ร่างปลอมของฟันก็ไม่น่ามีปัญหานะครับผมแต่สิ่งที่มีปัญหาก็คือร่างปลอมของมันนี่ damage แม่งพอๆกับ damage ตัวหลักมันเลยนะต้องระวังในจุดๆนี้นะครับผมนะคิดว่าร่างปลอมมันจะไม่มีแบบว่าพิษมีภัยนี่ผมบอกเลยว่าคุณคิดผิดนะเพราะว่าร่างปลอมมันนี่แหละนะครับผมเป็นตัวทำ damage ที่ดีกว่าตัวหลักอีกนะครับผมบางทีนะครับผมเขาส่งแค่ร่างปลอมไปตีคุณเนี่ยคุณก็ตุยแล้วนะครับผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยนะครับผมไม่ค่อยโดนตัวหลักมันตีตุยหรอกนะครับส่วนใหญ่แล้วจะโดนร่างปลอมมันเนี่ยนะครับผมไปตีตุยนะ <laughs> ร่างปลอมไปตีแรงไงเพื่อนๆแล้วดูครับผมโอ้โหหลอดมานี่โถมกันไปได้ป้อมล่างกันไปแล้วนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดนะครับผมเวลาหลอดมานะครับผมทีมของท็อปโลกเนี่ยเขาจะดันเลนขึ้น3เลนนะครับผมก็แสดงว่านะครับผมถ้าเพื่อนๆคิดที่จะอหรือโถมจบเนี่ยเพื่อนๆต้องดันเลนขึ้น3เลนนะครับผมเพื่อที่จะได้เข้าเล่นเกมได้ง่ายนะครับผมแล้วก็จบไปแบบชิวๆนะครับผมงานนี้ก็คือว่าเป็นเกมเร็วมากๆนะครับผมก็สามารถเอา step หรือว่าการเดินเกมของ top โลกอันดับ1ฟันเนี่ยไปเล่นกันได้ครับไม่ว่าจะเป็นตัว roam หรือตัวนักยิงนะครับผมหรือว่าจะเป็นเวทเป็นโซเวียตเนี่ยเป็นไฟแบบเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปปรับปรุงกับคนในทีมของเพื่อนๆได้ลองเอาไปใช้ดูครับผมคิดว่าต้องมีประโยชน์แน่ๆนะครับผมในการเดินเกมสไตล์แบบนี้จะเห็นได้ชัดว่าจบเกมเร็วมากๆนะครับเพื่อนๆนะครับผมประมาณ 10 นาที 51 วินะครับผมก็จบเกมไปที่เรียบร้อยครับโอเคนะครับผมก็จบลงแล้วสำหรับการเดินเกมอันดับ1 top โลกฮีโร่ซันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาผู้ชมกันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ